ล่าสุดนี้ทนไม่ไหวค่ะ นายณภัทรทนคิดถึงใบเฟิร์นไม่ไหวไปรอรับที่สนามบิน ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้คำว่าหวานได้เปลืองมากๆแล้วค่ะ ในเรื่องของสถานะก็ไม่ได้ซีเรียสกับการใช้สถานะว่าแฟน กับล่าสุดนี้ค่ะ มีภาพที่ต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วอดคิดถึงไม่ได้ว่าความหวานของคู่นี้เขามีแต่เพิ่มจริงๆแล้วค่ะ ซึ่งหนุ่มนายเองได้ออกไปแสดงความคิดเห็นนะคะในโพสต์ของสาวใบเฟิร์นแล้วค่ะ ได้บอกว่ากลับมาทำงานได้แล้วทั้งคู่เลย ก่อนใบเฟิร์นจะตอบกลับว่าคิดถึงก็พูด แหมเรียกได้ว่าจากการไปพักผ่อนในการเที่ยวครั้งนี้นั้น หัวใจพองโตก็เพราะว่ามีคนรอรับนั่นเองนะคะ